Long term, like a 3 month or 5 month internship?
Yeah, yes, that's fine.
มีตั้งแต่ เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วแต่ทางคณะที่จัดมาครับอาจารย์ครับ
And another question is, what kind of work do interns do? Do interns do in LPN?
งานส่วนใหญ่เกี่ยวกับอะไรคะ งานที่เด็กไปทำ
งานส่วนของถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะเป็นเรื่องการประสานงานส่งกลับผู้ประสบปัญหาที่ประเทศต้นทางก็จะเป็นการประสานงานกับสถานทูตตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็เรื่องของการส่งกลับไปยังหน่วยงานที่ประเทศเมียนมากัมพูชา แต่ว่า งานที่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็คือการ เข้ามาดูเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วก็การฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของการ trauma ของผู้ประสบปัญหา ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็จะมีเรื่องของการพาไปเรียนหนังสือวาดภาพหรือว่าช่วยให้น้องๆเนี่ยมีไม่ได้กลับไปคิดเรื่องที่ตัวเองถูกกระทำเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการโอเค
Communicate
ครับ
In like international
To the embassy of the country that they were from.
another country.
And then we will help them with mental problems so that they wouldn't think about the time they were trafficked.
Mental health.
Like drawing, doing something.
Oh, that's interesting.
ซึ่งตอนนี้ก็เปิด
Doing activities like drawings and things.
ของสถานทูตญี่ปุ่น ท่านก็มาสนับสนุน สถานฟื้นฟูพัฒนาอาชีพให้ผู้ประสบปัญหาที่ปทุมธานีที่เปิดใหม่นะครับ ก็จะวางไว้เพื่อที่จะให้ผู้ประสบปัญหาได้มีโอกาสกลับมาคืนสู่สังคมโดยการฝึกอาชีพอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้น <laughs> ก็ไปติดตามในเพจนะอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ยินดีครับอาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่า ก็จะมีทั้ง ไม่ใช่เฉพาะ น้องๆที่เป็นคนไทยก็จะมี intern จากต่างประเทศก็ มาทำ thesis ปริญญาโทปริญญาเอกพวกนี้นะครับในการศึกษาเครดิตนะ
Like many people who study abroad in our country, they work with their degrees with the yes.
Yeah.
แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดก็ อาจจะลำบากในการเข้ามา แต่ถ้าจะทำ ในการศึกษา เชิงชุมชน เชิงวัฒนธรรม ของแรงงานเพื่อนบ้านพวกนี้ก็จะเยอะก็คือจะมีกลุ่ม ที่เป็นชาวเมียนมาชาวกัมพูชานะครับที่เป็นกลุ่มทางสังคมเนี่ยที่เขาช่วยเหลือตัวเอง อันนี้ก็จะมี ศึกษาเรื่องศูนย์การเรียนของเขานะครับ ศึกษาเรื่องของ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาเรียนภาษาไทยยังไงนะครับบุตรหลานเขาไปเรียนยังไงในโรงเรียนไทยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเขาเรียกว่าถูกหลอกอะไรง่ายๆก็จะมีโปรแกรมการศึกษาอยู่พอสมควรครับ
ศึกษาหมายความว่าให้
น้องๆก็อาจจะไปดูไปเยี่ยมชุมชน แล้วก็ไปดูวิถีชีวิต แล้วก็ดูเรื่องอุปสรรคปัญหาของเขาที่ทำไมถึงเคลื่อนย้ายเข้ามา
คือไปดูวิถีชีวิตของแรงงานที่เข้ามาฟื้นฟูใช่ไหมคะที่มาอยู่ในศูนย์พักพิง
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ ทั้งถ้าเป็นผู้ประสบปัญหาก็อยู่ในศูนย์ใช่ไหมครับ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นแรงงานที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือไม่ใช่ผู้ประสบปัญหา อันนี้ก็จะมีศูนย์การเรียนที่เราไปคล้ายๆไปให้คำปรึกษาเป็นร่มเรื่องของการว่าจัดตั้งกลุ่มทางสังคมเนี่ยก็จะมีศูนย์คอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษาไทย ศูนย์อะไรต่างๆศูนย์ผู้หญิงสตรีที่เวลาเขาเกิด ละเมิดทางเพศในชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีการช่วยเหลือของเขากันยังไงบ้าง <laughs> เยอะนิดนึง ซึ่งก็กำลังจะเปิดอาทิตย์นี้กำลังจะเปิดอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสตรีครับเพราะว่าที่สมุทรสาครที่กรุงเทพต่างๆ ก็จะมีแรงงานผู้หญิงเยอะ และมีการถูกละเมิดเยอะละเมิดทางเพศนะ
Sexual harassment.